ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณเพจผู้แปล และสามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่เพจนะครับ และสามารถ donate ผู้แปลผ่าน True Wallet ผมจะทิ้งลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าหากดูจบแล้วชอบใจช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคริสตศักราชที่ สองพันสามร้อยแปด เอเลี่ยนได้ทำการฝ่าทะลวงการป้องกันสุดท้ายของมนุษย์โลกและดวงจันทร์มาแล้ว หลังจากผ่านมาสามปี นี่จะเป็นจุดชี้ขาดของสงครามอีกไม่กี่ชั่วโมง ก่อนที่การรบครั้งสุดท้ายกับเอเลี่ยนจะเริ่มขึ้น ฐานที่มั่น สหพันธรัฐโลก วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วสินะ กัปตันโม่เฟิง หัวหน้าทีมเลือดหมาป่าแห่งสหพันธรัฐโลกอะไรกัน จางหวูเล่ย ชื่อเล่นเจ้าอ้วน ผู้ลุกลานได้ทำการโจมตีแล้ว พวกเอเลี่ยน ยิง แม่งเอ้ย ขนาดระเบิดนิวเคลียร์ก็ยังสร้างความเสียหายให้มันได้ไม่มากเลย โถ่เว้ยตอนที่พวกเอเลี่ยนมาใหม่ๆ แค่ไรเฟิลธรรมดาก็ฆ่ามันได้ง่ายๆเลย แต่ตอนนี้สิ สามปีที่ผ่านมา พวกมันได้มีการพัฒนาจนสามารถต้านทานพลังระเบิดนิวเคลียร์ได้แล้ว ครึ่งหนึ่งของกองกำลังป้องกันดาวอังคารได้ถูกพวกมันทำลายลง พวกมันได้มีการเรียนรู้ที่จะตอบโต้อย่างโหดเหี้ยมมากขึ้น ฮะ หัวหน้า นั่นยิ่งทำให้เพิ่มความน่าสะพรึงกลัวตรงสองนาฬิกา พวกเอเลี่ยนที่วิวัฒนาการแล้วสามตัว เพื่อที่จะมอบจุดจบและฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ เอเลี่ยนที่วิวัฒนาการมีระดับ บี สองตัว และระดับ ซี หนึ่งตัว สัญญาณเตือนสีส้ม อะไรกันน่ะ พวกมันวิวัฒนาการด้วยความรวดเร็ว เกินกว่าจะจินตนาการได้ และพวกมันยังมีความแข็งแกร่ง และความเร็วเป็นอย่างมาก เมื่อไหร่ที่พวกสหพันธรัฐฐานดวงจันทร์จะส่งกำลังเสริมมาสักที ต่อหน้าพวกอสูรกายพวกนี้ เราแทบไม่มีหวังที่จะรอดชีวิตเลย ใจเย็นหน่อยสิ ฉันจะไปจัดการเจ้าพวกวิวัฒนาการเอง เจ้าอ้วน แกคอยดูแลที่นี่นะ คอยสั่งการพวกที่เหลือ ฮ่าฮ่าการโจมตีของพวกแกมันไร้ผลเมื่อเจอกับพวกเราผู้ที่ตื่นแล้ว ไม่ ฉันต้องตรึงกำลังมันไว้ พวกเจ้าอ้วนจะได้มีเวลาจนกว่ากำลังเสริมจะมาถึง หัวหน้า เมื่อไหร่กำลังเสริมจะมาถึงเหรอครับ กำลังพลส่วนใหญ่ของเราตายหมดแล้วครับ สงครามสุดท้ายก็เริ่มมาตั้งนานแล้ว แต่ทำไมพวกสหพันธรัฐดวงจันทร์ถึง ไม่มีแม้แต่ยานสักลำเดียว ศูนย์บัญชาการกำลังเสริมถูกหยุดโดยเอเลี่ยนเหรอ ศูนย์บัญชาการสหพันธรัฐดวงจันทร์ หัวหน้าหน่วยหมาป่าเลือด โมเผิง เรียกศูนย์บัญชาการ เรียกศูนย์บัญชาการ เรียกศูนย์ เชื่อมต่อ ศูนย์บัญชาการ เสียงกรีดร้องนั่นมันอะไรกัน มนุษย์บนดวงจันทร์ เหลือเชื่อเลย สหพันธรัฐดวงจันทร์ได้ถูก คงไม่มีกำลังเสริมแล้วสินะ ดูเหมือนว่าฉันคงจะต้องไปหาเมียเอาชาติหน้าแล้วล่ะ หัวหน้า ผมขอล่วงหน้าไปก่อนนะครับ ขอโทษที่เป็นภาระมาโดยตลอดนะครับ ลาก่อนครับ หัวหน้า ไม่นะ พ่อ แม่ และน้องสาวที่รัก ในที่สุดผมก็ พ่อครับ แม่ครับ น้องสาว เจ้าอ้วน ผมกำลังจะไปหาแล้ว คิดว่าระเบิดจะทำให้เจ็บปวดซะอีก ทำไมถึงรู้สึกอบอุ่นอย่างนี้ล่ะ เอ๊ะ กลิ่นอะไรเนี่ย โคตรเหม็นเลยเว้ย ถุงเท้าเน่า ว่าละ ทำไมถึงโคตรเหม็นเลย เดี๋ยวนะ ฮ่าฮ่าฮ่ากลิ่นถุงเท้าเน่าของผมยังทรงพลังที่สุด หัวหน้าอย่าโกรธนะ ผมล้อเล่น เจ้าอ้วน พวกเรายังมีชีวิตอยู่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ หัวหน้า ตาคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับวันนี้ แค่ถูกทิ้งเอง อย่าเศร้าไปเลยนะครับ โอ้ย แกยังมีชีวิตอยู่จริงด้วย ไร้สาระน่า ก็แน่สิว่าผมยังมีชีวิตอยู่ ยังมีผู้หญิงอีกเยอะนะครับ ไม่ได้มีแค่โจจื่อเฉิน หัวหน้า ปล่อยผมไปเถอะ ถึงผมจะยังบริสุทธิ์อยู่ ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นเกย์นะ เยี่ยมเลย นี่ฉันเกิดใหม่เหรอ หรือว่าย้อนเวลากันนะ อย่าทำให้ผมเป็นคู่เกย์หัวหน้าเลยนะครับ หาคนอื่นเถอะครับ ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้น ฉันเกิดใหม่แล้ว ย้อนกลับมาเมื่อแปดปีก่อน แปดปีที่แล้ว หัวเจ็บแบบนี้ หรือว่าเป็นหลังจากการระเบิด ไม่สิ ฉันไม่ชอบรุ่นพี่นะคะ ขอโทษด้วย เฮ้ พี่ชาย ไม่ต้องดื่มขนาดนั้นก็ได้ แค่ถูกเด็กปฏิเสธเอง ดันกลับมาหลังจากทำเรื่องโง่ๆอย่างนั้นลงไป เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเป็นเมื่อแปดปีก่อนจริงๆ ก็แสดงว่าพี่สาวและพ่อแม่ของฉันทุกคนยังมีชีวิตอยู่งั้นสิ โทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์ นี่ไง นิ่งไว้ โมเฟิน นายต้องคุยกับพวกเขาดีๆ อุ๊ย เจ็บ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  ใจเย็นไว้ก่อน นี่มันยากเกินไป ฉันยังไม่ชินกับร่างกายในปัจจุบันของตัวเองเลย เอาละ เฮ้ พี่ชาย เสี่ยวชิง มันคือเรื่องของเสี่ยวชิง เธอยังมีชีวิตอยู่ พ่อกับแม่ก็ต้องมีชีวิตอยู่ พี่ อย่าเสียใจไปเลย หนูจะพูดยังไงดี แม้ว่าเธอจะเป็นรุ่นน้องคงสนิทของพี่ แต่ก็ยัง หนูจะบอกพี่ว่าพี่กับจื่อเฉินไม่เหมาะกันจริงๆนะ พี่จื่อเฉินกับหนู ต่างก็เป็นสมาชิกของสมาคมอัจฉริยะของสมาพันธ์ หนูพูดตามความจริงนะ พี่ชายของเธอยังโอเค แต่เรื่องของน้องจื่อเฉินคือ หัวหน้าน่าสงสารจริง เขาเพิ่งสูญเสียความรัก จนต้องไปปรับทุกข์กับน้องสาวช่างน่าสงสารจริงๆ เอาเถอะ เอาเป็นว่าดีใจที่ได้ยินเสียงเธอนะ สุดสัปดาห์นี้พี่จะกลับไป อะไรนะ ในที่สุดพี่ก็คิดได้แล้วเหรอ หนูจะบอกให้พี่ฟังนะ สาเหตุที่จื่อเฉินไม่ชอบพี่น่ะ พอพี่กลับมาคบค้ากับสมาคมชายอ้วนคนนั้น แค่เห็นใบหน้าอ้วนของเขาก็อยากจะชกเขาแล้ว โอ้ เสี่ยวชิง พี่ชายคนนี้รักเธอเสมอนะ พี่ไม่จำเป็นต้องอธิบาย หืม อะไรนะ พระเจ้า พี่เป็นอะไรมากไหมเนี่ย กลางวันแสกๆนะ ฉันชอบน้องเสี่ยวชิงของฉันมาก นานมากแล้วที่พี่ชายของฉันไม่พูดเรื่องน่ารังเกียจแบบนี้ เดี๋ยวก่อนสิ น้ำเสียงแบบนี้มันไม่ถูก แย่แล้ว อาจเป็นเพราะพี่ชายยังคิดไม่ตกใช่หรือเปล่า พระเจ้า โจจือเฉิน ถ้าพี่ชายของฉันเป็นอะไรไป ฉันจะไม่จบเรื่องนี้กับเธอง่ายๆแน่ แต่ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไร ตามนิสัยงี่เง่าของเขา อย่างมากก็เมาหัวลาน้ำอีกครั้ง การฝึกวันนี้ก็ค่อนข้างยุ่งยาก ศาสตราจารย์เมอริสก็ชอบถามแต่คำถามมากมาย อันที่จริง ถ้าได้จื่อเฉินมาเป็นพี่สะใภ้ก็คงจะดีเหมือนกัน แต่พี่ชายคนนี้ก็น่าเป็นห่วงเกินไป เขาควรได้รับการศึกษาให้มากกว่านี้หน่อยในอนาคต ขอบคุณมากนะ เสี่ยวชิ่ง ตอนนี้ฉันควรโทรไปอีกที่หนึ่ง พ่อ หืม อะไร ทำไมแกถึงโทรมากระทันหัน ที่โรงเรียนมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรครับ ก็แค่คิดถึงพ่อกับแม่ ถ้าคิดถึงบ้านก็กลับมาทานข้าวด้วยกันวันหยุดสัปดาห์นี้สิ ตั้งใจเรียนด้วย อย่ามัวแต่เรียน ในโรงเรียนมีผู้หญิงตั้งมากมาย
สาวๆในโรงเรียนเตรียมทหาร น่ารักทั้งนั้น ทั้งใบหน้าอวบอิ่ม รูปร่างก็ดี ดูเด็กอ้อนที่ป้าจางของแกพามาในช่วงหน้าร้อนปีก่อนสิ
แกล่ะ เมื่อไหร่จะเอามาให้แม่ กลางปีนี้ได้ไหม พวกแกสองคนไม่อยู่ ที่บ้านนี้ก็เงียบเกินไป ให้แม่ได้อุ้มหลานก่อน นักเรียนในโรงเรียนหลายคนต่างก็แต่งงานกันแล้ว อย่าไปฟังแม่ของแกพูด คนเก่งอ่ะมักจะมีความทะเยอทะยาน ในฐานะทหารต้องตั้งใจฝึกให้ดีก่อน ไอ้แกนี่ หัวหน้าทีมเล็กๆของฉันเรียนทำอาหาร คุณกล้าขัดฉันงั้นเหรอ ไปถูพื้นซะ
โอ้ย เจ็บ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  ยังไงก็ตั้งใจเรียนแล้วกัน สุดสัปดาห์พ่อจะเตรียมอาหารไว้รอ ทำปลาตุ๋นของโปรด โอ้ย คุณอย่าดึงหูผม หูผมจะขาดแล้ว
ถ้าเป็นเมื่อปีก่อน ฉันอาจจะวางสายนี้ไปซะ แต่ตอนนี้ยังอยากคุยต่อกับพวกเขาอีกสักหน่อยจริงๆ อยากฟังเสียงของพวกเขา เจ้าอ้วนคือนักแม่นปืนที่เกิดมาเพื่อเป็นเพื่อนตายกับฉัน ในสนามรบบนดาวอังคารมันยากเกินกว่าที่จะจินตนาการได้ เราต้องหาทางป้องกันหายนะครั้งใหญ่นี้ มันต้องมีสักวิธี ฉันได้ย้อนกลับมาอย่างไม่น่าเชื่อ ความมืดมนนั้นไม่ใช่ความฝัน ตอนนี้ร่างกายอายุ ยี่สิบ ปีแล้ว ถือว่าตอนนี้เป็นนักรบเหล็กที่เติบโตเต็มที่แล้ว ฉันต้องทำอะไรบางอย่างได้อย่างแน่นอน เออ ดูเหมือนว่าทำให้ท้องอิ่มก่อนจะดีกว่า